มีมาดริดแล้วก็ต้องมีบาซ่าด้วยนะครับ
ครับ
เฟรงกี้เดยองครับ <laughs> ไม่ค่อยอยากอ่านเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิเบื่อเบื่อเฟรงกี้เดยอง
แล้วจะไปทำเรื่องอะไรอีก
เฟรงกี้เดยองครับกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของบาร์เซโลนาได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าแล้วก็ต้องพักยาวไปจนถึงพฤศจิกา
อ๋อ อืม
มีข่าวลือว่าอาจจะถูกขายออกจากทีม
จะขายทุกตลาดเลย
ในเดือนมกราคมนี้นะครับโดยมีจุด
เห็นเป็น คนนอกคอกตลอด
หมายคืออะไรรู้ไหม
อะไรอีก
พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ไปเชลซีไป
ล่าสุดเดโก้ซูซ่าครับผอ.กีฬาของบาร์เซโลนาออกมาเปิดเผยว่าผมเนี่ยส่งข้อความไปหาตัวแทนของเฟรงกี้เดยองครับ
ไม่เป็นไร ครับ
เพื่อที่จะแจ้งว่านักเตะเนี่ยอยู่ในแผนงานระยะยาวของสโมสรครับ
อืม
สบายใจได้เลยนะครับแล้วก็พักฟื้นให้เต็มที่
อืม
ให้สมบูรณ์ 100% เพราะว่าสัญญาของเฟรงกี้เดยองเนี่ยนะครับยาวไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2026
อืม
แล้วก็เราเนี่ยนะครับสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยยังอยากที่จะให้เฟรงกี้เดยองเนี่ยอยู่กับเราไปอีกยาวนานครับ
อืมตอนนี้มีตังค์แล้วพูดได้แล้ว
<laughs> ไม่ต้องโยกแล้ว
ช่วงโควิดนี่โอ้โหดีดไม่รู้กี่ดีด เกาะเก้าอี้ไว้แน่นขนาดนั้น
เลิกเล่นแล้วดูอ้วนขึ้นมาไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่แก้มยุ้ยๆน่ารักดิ
ใช่ โกซูซ่า
เมื่อก่อนหล่อคมเข้มนะคนนี้
เก่งมากตั้งแต่คนนี้ตั้งแต่ปอโต้อะคว้าแชมป์
นะ
UCL กับโชเซ่มูรินโญ่ตอนนั้น
ครับผม
นะครับ